บอกว่าบรรยากาศที่นี่สุดยอดมาก
นี่นี่เจอกล้องไม่ได้
พระมารอบนี้ถือว่าสมบูรณ์ทุกอย่าง
อืม
นะครับ หมู่คณะเราน่ารัก แล้วก็ ตั้งใจปฏิบัติธรรม
อืม
เชื่อนะ ว่าโยมที่สนับสนุนพระบวชรอบนี้ ต้องได้บุญเยอะมากๆจริงๆ
อืม
ต้องถือว่าหมู่คณะ ดูดีเขาเรียกอะไรต้องถือว่าหมู่คณะเราเนี่ย เอ่อเป็นระเบียบมีวินัยแล้วก็ อบรมง่ายนะครับทุกท่านเนี่ยตื่นเป็นเวลา
อืม
ปฏิบัติเป็นเวลาฉันเป็นเวลาแล้วก็รักธรรมะ ก็ถือว่าเป็นบุญของโยมจริงๆสาธุฉันเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกอย่างนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ บาต้องบอกว่าโอ้โหบรรยากาศขนาดช่วงโควิดนะสถานการณ์แบบนี้ไม่น่าง่ายแต่โยมก็มีศรัทธานะ
อืม
มีศรัทธาญาติโยมก็ออกมาใส่บาตรกันเห็นพระ
อืม
มาเยอะปลื้มใจ แล้วลำดับแถวพระที่มาก็เรียงกันสวยงามจริงๆ
อืม
บางทีพระก็เดินข้างหน้าบางช่วงพระก็เดินข้างหลังเนี่ย
อืม
คือขนาดพระเห็นพระยังปลื้มอ่ะ แล้วนึกเอาว่าโยมเห็นพระจะปลื้มขนาดไหน
อืม
เจริญพร ผม Mister OK ฉายาพระปัญญาวุฒโธ ก็จริงๆการที่เข้ามาบวชครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาบวชเนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ รอบที่แล้วก็ได้มาบวชหนึ่งครั้งที่ศูนย์บุญประสานแห่งนี้ สิ่งที่ได้นะครับก็ติดใจครับ ก็มีความรู้สึกว่ามาเนี่ยมารู้สึกว่าสบายนะครับ ได้ปฏิบัติได้นั่งสมาธิได้อยู่กับตัวเองนะครับ เหมือนกับการที่เราอยู่โลกภายนอกเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราก็ทำธุรกิจ แต่จริงๆพอเข้ามาจับหลักอยู่ข้อนึง นอกจากทำธุรกิจแล้วยังเข้ามาได้ทอที่สอง คือคำว่าทอธรรมะ เพราะฉะนั้นธรรมะกับธุรกิจเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่คู่กัน นะครับ แล้วสิ่งที่ได้มากๆกับที่นี่พอได้นั่งสมาธิได้หลับตาครับ มารอบสองเนี่ยนะครับ สิ่งที่ประทับใจนะครับ ก็คือเขาเรียกว่ากิจวัตรประจำวันเนี่ยเราได้นั่งหลับตาถึงวันละสี่รอบ นะครับ ตั้งแต่ทำวัดเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยตีสี่นะครับ ตีสี่ครึ่งเริ่มทำวัดเช้า นะครับ สิบโมงนะครับ กิจกรรมเนี่ยทางพระอาจารย์นะครับ และก็ทางท่านผู้พันเนี่ยท่านเป็นผู้นำบุญที่ดีมากยอดเยี่ยมเลยครับ ก็พานำนั่งสมาธิ หลังฉันเพลนะครับ ได้พักผ่อนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็บ่ายสองก็นั่งทำสมาธิหลับตานะครับ แล้วก็ไปสู่วัดเย็นตอนหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม เพราะฉะนั้นถามว่าทำให้นะครับ มันมีความรู้สึกว่าวันนี้เข้าใจตัวเองนะครับ รู้สึกแยกแยะตัวเองได้ สำหรับตัวอาตมาเองนะครับ อาตมามองเห็นอยู่สองเรื่องด้วยกัน ตั้งแต่หลังจากที่พิเคราะห์พินิจพิจารณาแล้วนะครับ วันนี้อาตมาแยกชัดเจนครับ กับคำว่าความสุขกับความรวย ความสุขเนี่ยคือฝั่งทางซ้ายมือ จริงๆวันนี้ตัวเราครับ ถ้าเกิดเราทำให้เราสุข เราก็สุขได้ทันที นะครับแล้วก็ไม่ได้ยึดติดกับอะไรแล้วยิ่งมาอยู่ในสังคมในกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยมีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่ประทับใจด้วยนั่นก็คือการสร้างโลกใบใหม่ไม่ใช้เงินพอเราไม่ใช้เงินลองเอาเงินออกจากชีวิตครับ ความสุขจะบังเกิด นะครับวันนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยส่วนอีกฝั่งขวาที่บอกว่าที่แยกออกมานอกจากความสุขคือคำว่าความรวยแต่ถ้าเกิดจะคุยกันว่ารวยนั่นก็คือหลังจากถ้าเกิดลาสิกขาออกไปนะครับการรวยรวยอย่างไรอันนั้นเดี๋ยวมาว่ากันซึ่งชัดเจนการนอนที่นี่ก็สบายจริงๆการนอนนะครับถ้าเกิดเราจะมาดูเนี่ยที่นี่เราเข้ามาเนี่ยรอบนี้เราพักกันด้วยเต็นท์
ชอบ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องขำๆนะครับก่อนที่จะมาเนี่ยซึ่งจริงๆเป็นตั้งแต่รอบที่แล้วเราก็เคยอยู่บ้านของเราอะนะครับเราก็เอ้ยบ้านเราจริงๆหกห้องนอนหกห้องน้ำนอนจริงๆนอนกี่ห้องครับ นอนห้องเดียว รถยนต์มีแปดคันถามว่าขับกี่คันอ่ะ ก็ขับแค่คันเดียว นะครับแต่วันนี้พอมานอนเต็นท์ อ่ะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะการนอนไม่ได้สำคัญตรงไหนสำคัญที่ว่านอนอ่ะหลับหรือเปล่าโอ้วันนี้ที่มาที่นี่ครับอากาศก็ดีนะครับนอนเนี่ยหลับแบบสบายใจแล้วฝนตกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาและเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม อืม อืม
คือช่วงนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลของฤดูฝน
อืม
นะครับซึ่งที่นี่นะครับก็ที่เรานอนเนี่ยเราใช้ศาลาซึ่งถือว่าเป็นศาลาอเนกประสงค์
อืม
นะครับศาลานี้ถือว่าโอ้สุดยอดมากใช้ทำกิจทุกอย่างของพระรวมถึงเป็นที่นอนด้วยเป็นศาลาโปร่งวันที่ฝนตกครับพี่บอยฝนตกเข้ามานี่ประมาณสักสามรอบแล้วครับ
อืม
โอ้โหลมมันเย็นแล้วก็พอตกมาเสร็จกลายว่าได้ทำความสะอาดพื้นทำความสะอาดเหมือนกับครั้งแรกเหมือนกับเราจะอพยพหนีฝนแต่สุดท้ายธรรมชาติก็คือธรรมชาติครับเราอยู่กับธรรมชาติได้ชีวิตเราก็เป็นสุขใจเราก็เป็นสุขครับเรื่องระเบียบเนี่ยผมยอมรับครับว่าสิ่งที่ประทับใจก็คือที่นี่ครับที่ผมมาที่บุญประสานเนี่ยเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นคือความเป็นระบบระเบียบแล้วก็เรียบง่าย
อืม อืม อืม
รวมถึงความสะอาดด้วยครับ ซึ่งจริงๆแล้วครั้งนี้นะครับโดยส่วนตัวของพระเองเนี่ยที่พระภาคภูมิใจมากเลยนะครับพระก็ได้ร่วมทำโครงการเขาเรียกว่าสร้างที่เก็บไม้กวาด
อืม
ทำถังขยะ นะครับซึ่งถังขยะเนี่ยเราสร้างเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมเลยนะครับซึ่งก็ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนนี่
อืม
นะครับก็ทำให้จริงๆแล้วมาแล้วก็ ทุกคนเนี่ยผมจะมองเห็นถึงความเป็นระบบระเบียบแล้วก็เรียบง่ายของที่นี่ดีมากๆครับ
เราจะอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง จะประคองกันไปให้ถึงฝัน เปิดใจกว้างว่าอย่างไรว่าตามกัน สำนึกมั่นมุ่งเน้นความเป็นทีม
สุขาสังฆสะ
สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข
สุขาสังฆสะสามัคคี
สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข
ขจัดคราบสกปรกคราบเศษอาหารเนี่ยออกจนจานสะอาดเลยจนถาดหลุมเนี่ยสะอาดเพราะเวลาที่เอาไปล้างเนี่ยมันก็ง่าย เห็นไหมครับและหลายๆเรื่องที่บางทีเราไม่คิดมาก่อนเหมือนกับการที่เขาเรียกว่าฉันนมกล่องครับ พอฉันเสร็จปรากฏว่าเราก็จะให้พับ อืม ค่อยๆพับกล่องนมครับมันก็กลายเป็นว่ามีดูแล้วก็มีระบบมีระเบียบครับและที่สำคัญคือ มันดูสะอาดนะครับแล้วก็การแบ่งเวรกันอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งตอนแรกเอ๊ะถามว่าวัดเนี่ยสถานที่เนี่ยกว้างขวางใครเป็นคนดูแล เห็นไหมครับ วันนี้นะครับพระแต่ละรูปแต่ละองค์เนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่าชั่วโมงหรือว่ามีจังหวะช่วงที่เราเขาเรียกว่าต่างคนต่างองค์ต่างรูปเนี่ยก็ไปรับบุญ นะครับพระบางรูปก็จะมีหน้าที่ไปรับบุญของบุญสถานนะครับทำความสะอาดห้องน้ำทำความสะอาดพื้นศาลาทำความสะอาดกวาดลานถนนเห็นไหมครับ หรือพระบางรูปก็ไปรับบุญเขาเรียกว่าบุญอาหารก็ไปคอยดูปฏิบัติในเรื่องของการจัดเตรียมเรื่องของ อาหารเรื่องอะไรเงี้ยเพื่อที่ให้พระได้ฉันพร้อมเพรียงกันเพราะจริงๆแล้วเราต่างคนต่างแบ่งหน้าที่ทำให้พวกเราครับในฐานะที่เป็นนักธุรกิจวันนี้พอมารวมตัวกันมันเลยกลายเป็นเหมือนกับว่าในความรู้สึกของพระเองเลยนะครับเหมือนกับว่าเราได้มาพักผ่อนเราได้มานั่งหลับตาอยู่กับตัวเองนะครับแล้วก็พระเองก็ตั้งเขาเรียกว่าภาวนาตัวเองครับว่าหนึ่งปีเนี่ยโดยโครงการที่ทางท่านผู้พันเนี่ยท่านได้ดำริ ซึ่งหนึ่งปีเนี่ยท่านจะมีการบวชถึงสองครั้ง นะครับพระเองก็คิดว่าพระก็ภาวนาตัวเองเช่นกันว่ามีโอกาสก็จะเข้าร่วมนะครับหนึ่งปีคือสองครั้งซึ่งนี้ก็เขาเรียกว่าประจำทุกๆปีนะครับมันเป็นเปรียบเสมือนกับเข้ามาฝึกมาฝึกตัวเองรอบนี้พระก็ได้บวชทั้งสิ้นยี่สิบเอ็ดวันนะครับก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านนะครับมีอายุวรรณะสุขะพระรังคิดสิ่งใดให้สมมาตรปรารถนาเจริญพร